สวัสดีค่ะ ครูฟ้าจาก BagRenew AndSpa นะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูมีสาระดีๆมาบอกสาวๆกันอย่างแน่นอนนะคะ จากเสียงตอบรับนะคะที่ครูทำคลิปออกไปเนี่ยทำให้สาวๆเนี่ยติดตามชื่นชม Subscribe กันเยอะมาก ครูต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ตามคำเรียกร้องนะคะ มีสาวๆหลายท่านนะคะ ต้องการให้ครูแนะนำสาธิตวิธีการดูแลรักษากระเป๋าแบรนด์เนมนะคะทำอย่างไรไม่ให้กระเป๋าทรงหักทำอย่างไรไม่ให้กระเป๋าเสียทรงนะคะ วันนี้ครูมีตัวอย่างมาสาธิตนะคะ ใบแรกจะเป็น แอล วี Perlamo นะคะ สังเกตได้ว่าทรงเขาเริ่มหักละ นะคะ ใบนี้เป็นของลูกค้าเช่นกันนะคะ อันดับแรกในการ ที่จะช่วยรักษาทรงของเขานะคะ เวลาเราเก็บรักษาไว้ในตู้นะคะ ครูมีหมอนดามทรงแนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็สามารถสั่งตัดได้นะคะ หมอนดามทรงตัวนี้เนี่ย ถ้าให้ครูแนะนำนะคะ วัสดุเนี่ยควรจะเป็นผ้าซาตินนิ่มๆนะคะ ไม่ควรที่จะเป็นผ้าที่สีตกนะคะ ไม่งั้นกระเป๋าเราจะดูดสีได้นะคะ วิธีการใส่ก็คือใส่ลงไปเลย แบบนี้ นะคะ จัดทรงเขานิดนึงนะคะ นะคะ และแนะนำว่าให้เปิดกระเป๋าทิ้งไว้นะคะ อย่าปิดกระเป๋านะคะ ไม่งั้นอาจจะเป็นเชื้อราได้นะคะ ครูมี ซิลิคอนเจล นะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่ไว้หนึ่งซองเพื่อกันชื้น และวิธีการเก็บเข้าตู้นะคะ ก็แนะนำว่า จะตั้งก็ได้หรือจะนอนก็ได้ แต่ให้ให้ครูแนะนำนะคะ จากประสบการณ์ของครูนะคะ ครูแนะนำว่าให้นอนกระเป๋าไว้แบบนี้ดีกว่า นะคะ แบบนี้ คือใส่ถุง dust bag แล้ว แล้วก็นอนแบบนี้ก็ได้นะคะ ทรงเขาจะไม่หักเร็ว ไม่หักง่ายนั่นเอง นะคะ โอเคนะ ต่อไปจะเป็น ใบหลุยส์วิตตอง Messenger ตัวนี้นะคะจะเป็น กระเป๋าของลูกค้าเหมือนกัน ก็คือลูกค้าเนี่ยเก็บมานานแสนนานมาก แล้วก็ทับๆกันไว้ คือกองทับกันไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ผิด
Oh my god.
สาวๆอย่าทำเด็ดขาดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีหมอนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ กระดาษ นะคะ เอามาห่อได้ นะคะ ค่ะ ก็คือครูแนะนำนะคะว่ากระดาษที่ใช้นะพยายามอย่าให้เป็นกระดาษที่มัน มันเปื่อยง่ายหรือยุ่ยง่ายนะคะ ขอให้มันมีความหนาสัก แปดสิบกรัมขึ้นไปนะคะ ใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือสาวๆจะใช้ตัว bubble ก็ได้นะคะ นำ bubble มาห่อแบบนี้ นะคะ พยายามอย่าใช้แม็กเย็บ ให้ใช้สกอตเทปใสนะคะ ถ้าเกิดคุณใช้แม็กเย็บปุ๊บเนี่ย กระเป๋าอาจจะเป็นรอยด้านในได้นะคะ อาจจะไปกดทับกันได้ สวมลงไปแบบนี้เลย แล้วก็จัดทรงให้สวยงาม แต่ว่าใบนี้เนื่องจากว่าเขาโดนกดทับมานานพอสมควร อันนี้ต้องต้องนวดแล้วก็แก้ไขให้ลูกค้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าของใครที่ยังไม่หักเนี่ย ก็แนะนำว่าเอ่อรีบทำซะตั้งแต่วันนี้นะคะ จะได้ไม่หัก นี้นะคะ แล้วก็นอนไว้แบบนี้นะคะ พยายามจัดทรงเขานิดหนึ่ง นอนไว้แบบนี้ และอย่าลืมนะคะ ซิลิคอนเจล เช่นเคย ใบละหนึ่งซองนะคะ เพื่อป้องกันความชื้นนั่นเอง นะคะ และครูมีเทคนิคอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะช่วยคงรักษากระเป๋าของคุณให้มีกลิ่นหอมนะคะ ก็คือครูจะแนะนำตัว Be Fresh นะคะ ตัว Be Fresh ตัวนี้จะเป็น อ่า จะบอกว่าไงดีอะ ก็ไม่เชิงน้ำหอมนะคะ มันเป็นตัวสารดับกลิ่น แล้วก็เป็นสารแอนตี้แบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาฉีด ฉีดเข้าไปในตัวกระเป๋าเนี่ยจะไม่ทำให้กระเป๋าเนี่ยเป็นรอยคราบด่างนะคะ ก็คือฉีดเข้าไปแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วคุณก็ใส่ตัวกันชื้น แล้วก็ใส่ตัวบับเบิ้ลอีกรอบหนึ่ง เข้าไปได้เลย ตัวนี้นะคะเป็นกลิ่นธรรมชาตินะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นยูนิเซ็กคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นอันตรายต่อเด็กด้วยนะคะ อ่ะ เราวางกระเป๋าไว้แบบนี้ เพียงเท่านี้นะคะ สาวๆก็จะมีกระเป๋าที่ทรงสวยงามอยู่ตลอดเวลานะคะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมเอากระเป๋าของตัวเองเนี่ยออกมาสปาทำความสะอาดบำรุงกันบ้างนะคะ อย่าดองในตู้นานจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเขาจะเก่านะคะ อ่ะ ทีนี้สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องงานสปากระเป๋า หรือต้องการให้ครูสาธิตแนะนำวิธีการดูแลรักษากระเป๋า หรือวิธีการอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับกระเป๋าเนี่ยทุกๆอย่างเลยนะคะ ใครต้องการให้ครูแนะนำอะไรนะคะ ไลน์มาบอกกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้สาระดีๆกันไปบ้างแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ